เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เช้านี้ครับมาเริ่มต้นกันที่บรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดที่ลงสนามรับใช้ทีมชาติในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนที่แต่ละคนนะครับจะทยอยกลับมายังสโมสรเพื่อช่วยทีมอีกเฮือกหนึ่งกับช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้ครับเรามาที่เกมของทีมชาติอังกฤษที่เปิดบ้านเสมอเบลเยียม สองต่อสอง โดยเกมนี้ครับคอบบี้ไมนูเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีของทัพปีศาจแดงเราก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงตามที่สื่อคาดการเลยและก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยครับกับการคุมแผงแดนกลางให้กับอังกฤษชุดนี้โดยเจ้าตัวนะครับได้อยู่ในสนามถึงนาที เจ็ดสิบสี่ ก่อนจะถูกถอดออกและคะแนนความสามารถในเกมนี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนนครับแต่ก็ดีพอที่จะคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไปครองส่วนรุ่นพี่ในทัพผีอย่างมาคัสแรดฟอร์ดเกมนี้เจ้าตัวน่ะอยู่บนม้านั่งสำรองไม่ถูกใช้งานครับอีกคนอย่างแฮร์รี่แม็กควายก็อย่างที่ทราบกันว่าเจ็บตั้งแต่เกมนัดก่อนกับบราซิลแล้วตอนนี้ก็รอทางสโมสรนะครับยืนยันว่าแม็กควายน่ะเจ็บแค่ไหนซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมกับเบลเยียมเช่นกันครับเกมต่อมาครับเดนมาร์กเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป สองต่อศูนย์ โดยสำหรับเกมนี้นะครับสองนักเตะจากทัพปีศาจแดงเราอย่างราสมุสฮอยลุนและก็คริสเตียนเอริกเซนได้ลงเล่นทั้งคู่โดยเอริกเซนนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงเกมนี้ก่อนจะทำได้หนึ่งแอสซิสต์และก็ถูกถอดออกจากสนามตั้งแต่จบครึ่งแรกเลยส่วนในรายของราสมุสฮอยลุนได้ลงสนามในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับใน เจ็ดสิบสี่ แต่ก็น่าเสียดายไม่มีประตูในเกมนี้ครับเกมต่อมาครับโปรตุเกสบุกไปพ่ายสโลเวเนีย สองต่อศูนย์ สำหรับเกมนี้ครับดิเอโกดาโลได้ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาและก็ได้อยู่จนครบจบเกมส่วนบรูโน่ ฟ ร์นันเดสนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เจ้าตัวน่ะอยู่ที่แมนเชสเตอร์แล้วหลังทัพฝอยทองน่ะปล่อยตัวหลักๆกลับมาก่อนตั้งแต่จบเกมที่ถล่มสวีเดนไป ห้าต่อสอง แล้วครับเกมต่อมาครับเป็นเกมที่สกอตแลนด์พ่ายคาบ้านต่อไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งต่อศูนย์ ด้วยกับเกมนี้ครับสกอตแม็กโทมิเนได้อยู่จนครบ เก้าสิบ นาทีเต็ม ทั้งนี้เราย้อนกลับไปที่เจ้าหนูคอบบี้ไมนูกับเกมทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งก็เป็นการลงสนามสองเกมติดต่อกันแล้วแถมเกมนี้ครับก็ยังเล่นดีได้รับคำชมอยู่พอสมควรซึ่งก็รวมถึงกุนซืออย่างแกเรธ เซาเกตและก็บรรดาแข้งรุ่นพี่ในทีมอย่างจูด เบลลิงแฮมด้วยมากันที่บทสัมภาษณ์ของแกเรธ เซาเกตที่มีต่อคอบบี้ไมนูกันก่อนนะครับซึ่งทางเซาเกตเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าคอบบี้ไมนูมีสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมมากกับเราทุกอย่างที่เราเห็นกับสโมสรของเขาเขานำมันมาใช้ในสีเสื้อทีมชาติอังกฤษได้อย่างลงตัวเขาดูนิ่งดูสงบเล่นได้อย่างสบายใจภายใต้ความกดดันเขาดูแข็งแกร่งทางจิตใจมากจริงๆคอบบี้ไมนูนำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมาให้กับเราเขามีความคิดสร้างสรรค์ในแดนกลางที่ยอดเยี่ยมเขาดูเป็นผู้ใหญ่และสุขุมมากเราพอใจกับสิ่งที่เขาทำในเกมนี้จริงๆเขาทำให้เราเห็นการเล่นในตำแหน่งกองกลางที่แตกต่างไปจากนักเตะคนอื่นที่เรามีอยู่ก่อนหน้าเขาปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมและมันก็เป็นเรื่องยากนะที่เชื่อว่าเขาในอายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นคุณสมบัติของคอบบี้ไมนูถือว่าชัดเจนเขาสามารถรับบอลภายใต้ความกดดันตอบสนองต่อการดวลกับคู่แข่งจับบอลในพื้นที่แคบเขาไม่กลัวเรื่องอะไรเหล่านี้เลย ทั้งนี้ครับนอกจากแกเรธ เซาเกตเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของจูดเบลลิงแฮมนะครับที่มีต่อคอบบี้ไมนูกันบ้างโดยจูดเบลลิงแฮมสตาร์ของเรอัลมาดริดนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าในเกมคืนนี้เขาดูผ่อนคลายมากเลยนะซึ่งผมก็ทราบดีว่ามันเป็นเรื่องยากแต่ดูผมตอบสิเหมือนผมเนี่ยเป็นนักเตะซีเนียร์ของทีมเลยแต่ผมรู้ว่ามันยากแค่ไหนเมื่อมีเสียงโห่รอบๆจากแฟนบอลและพวกเขานะก็กดดันคุณอย่างมากดังนั้นผมไม่ต้องการจะเติมเชื้อไฟนะให้เขานะค่อยๆได้เรียนรู้ไปแต่แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเขามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงทีมชาติของเราด้วยทั้งนี้สำหรับคอบบี้ไมนูนะครับกับการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมกับเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการเก็บสถิตินะครับว่าเจ้าตัวน่ะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่สามครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในวัย สิบแปด ปีกับอีก สามร้อยสี่สิบสอง วันส่วนนักเตะของทัพปีศาจแดงเราที่อายุน้อยสุดที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับก็คือดันแคนเอ็ดเวิร์ดในวัย สิบแปด ปีกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันส่วนอันดับสองนะครับเป็นของมาคัสแรดฟอร์ดในวัย สิบแปด ปีกับอีก สองร้อยเก้า วันครับเรามาต่อกันที่ข่าวลือข่าว gossip ในช่วงเช้าของทีมกันนะครับมาเริ่มต้นกันที่รายงานของเบนจาคอบที่ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดมีแผนจะเสริมกองหน้าตัวเป้าเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับในช่วงตลาดรอบซัมเมอร์ที่จะถึงนี้อย่างน้อยหนึ่งรายโดยกองหน้าที่กำลังจับตามองนะครับก็มีทั้งเบนจามินเซสโกกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของอาเบไลซิกที่ทัพปีศาจแดงเราเนี่ยจ้องๆมองๆมาพักใหญ่แล้วโดยกับซีซั่นนี้นะครับผลงานของเซสโกก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยครับกับทางไลซิกรายต่อมาเป็นอีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าวัย สิบเก้า ปีของสโมสรไบรตันซึ่งก่อนหน้าก็มีข่าวลือว่าทางไบรตันน่ะต้องการค่าตัวของกองหน้ารายนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยครับหากว่าทีมไหนต้องการจะดึงตัวไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งกับในรายของอีแวนเฟอร์กูสันนะครับแมนยูไนเต็ดเราเนี่ยก็จับตามมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเช่นกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าผลงานในปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำได้แค่ หก ประตูจากการลงสนามไป สามสิบสี่ เกมในทุกรายการส่วนรายสุดท้ายครับเป็นโจชัวเซิร์กซีกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีจากโบโลญญาที่หลายคนคงคุ้นชื่อกันดีนะครับเพราะว่าในช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมามีข่าวลือหนาหูเลยครับว่าแมนยูไนเต็ดเราเนี่ยอยากจะยืมตัวมาเล่นซึ่งอดีตกองหน้าของบาเยิร์นรายนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในกองหน้าที่อยู่ในเรดาร์ของทัพปีศาจแดงเราเช่นกัน ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสที่ตอนนี้รายงานจากทาง Manchester Evening News นะครับมีการเผยว่าเจ้าตัวน่ะกลับมาซ้อมที่แคริงตันสนามซ้อมของทัพปีศาจแดงแบบเต็มสูบตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับและจากการยืนยันกับโอกาสลงสนามของเจ้าตัวในเกมลีกสัปดาห์นี้นะครับในเกมที่ปีศาจแดงเจอบุเยนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ทันทีเลยครับมากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของ อี เอส พี เอ็น สื่อฝั่งอังกฤษนะครับที่ได้ออกมาเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเจรจากับแกรี่โอนิลกุนซือของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันในการเข้ามารับบทบาทเป็นทีมงานโค้ชให้กับสโมสรในซีซั่นต่อไปครับซึ่งกับรายงานเพิ่มเติมนะครับก็ระบุว่า Ineos มีความกระตือรือร้นที่จะปรับโครงสร้างสตาฟโค้ชใหม่ของสโมสรและก็มีความสนใจอย่างมากที่จะดึงแกรี่โอนิลเข้ามาร่วมงานด้วยอย่างไรก็ตามทาง อี เอส พี เอ็น ก็ระบุว่าณตอนนี้ยังไม่ทราบลักษณะที่แน่ชัดว่าบทบาทของแกรี่โอนิลจะเป็นอย่างไรครับหากเข้ามาทำงานกับแมนยูไนเต็ดแต่ก็เป็นที่เข้าใจนะครับว่าในตอนนี้ตัวเขาน่ะได้รับความสนใจจากทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอน ทั้งนี้สำหรับแกรี่โอนิลในวัย สี่สิบ ปีนะครับก็เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมวูฟเพียงไม่กี่วันครับก่อนซีซั่นนี้จะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งก็ถือว่ามีผลงานดีพอตัวเลยนะครับและปัจจุบันพาสโมสรรั้งอยู่ที่ เก้า ในลีกแต่หากว่าแมนยูไนเต็ดจะดึงตัวกุนซือรายนี้ไปร่วมทีมนะครับก็ต้องจ่ายค่าชดเชยอย่างแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังเหลือสัญญากับวูฟอีกตั้ง สาม ปีเลยครับ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของดิโก้ดาโลแบ็คขวาของทีมนะครับที่ในซีซั่นนี้ได้รับคำชื่นชมอย่างมากว่าฝีเท้าเนี่ยพัฒนาขึ้นมีความคงเส้นคงวามากขึ้นจนหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดของทีมในซีซั่นนี้ซึ่งก็รวมถึงแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของทีมนะครับที่ก็ออกมายกย่องให้กองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดของทีมในซีซั่นนี้เลยด้วยซ้ำครับทั้งนี้กับคำชมดังกล่าวนะครับดิโก้ดาโลก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นเรื่องดีเสมอเมื่อได้ยินเสียงยกย่องชื่นชมแบบนั้นโดยเฉพาะจากอดีตนักเตะที่เคยเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ด้วยและก็ยังเป็นคนที่รู้ดีถึงความหมายของการเป็นตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นผลจากการทำงานหนักของผมด้วยแหละและผมก็อยากจะเอาข้อได้เปรียบของช่วงเวลานี้ไปช่วยในการเล่นทีมชาติด้วยเช่นกันผมรู้ว่าความต้องการของสโมสรแห่งนี้มันสูงมากและก็รวมไปถึงเรื่องการแข่งขันภายในทีมด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม